อันตราย
สวัสดีครับ ผมนายเชียวพลโชทลินครับรหัสนักศึกษา 5401001612032 ครับ ก็นี้เนี่ยจะมาทำการระเบิดชิ้นงานนะครับ ระเบิดชิ้นงานส่วนล้อหน้าจักรยานนี่กันเป็นภาพฉาย Explode View นะครับ ก็ง่ายๆเลย ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็เปิดชิ้นงานขึ้นมาเป็นส่วนล้อหน้าจักรยานนะครับ เลือกไปที่ configuration นะครับ เลือกคลิกขวานะครับ เลือก add config นะครับ ตั้งชื่อ config ใหม่ว่า explode นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะมาทำที่ส่วนของ explode กันนะครับ จากนั้นเนี่ยกดไปที่ Explode View นะครับ ตรงนี้จะเป็นการมองชิ้นงานแบบ explode นั่นเอง เลือกชิ้นที่ต้องการจะแยกส่วนนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีเครื่องหมายให้เลื่อนซ้ายขวานะครับ ก็เลื่อนออกมาตาม component นะครับ ตามแกนนั่นเอง ประมาณนี้นะครับ ซึ่งส่วนที่ควรจะแยกที่สุดตอนแรกเนี่ยก็ควรจะเป็นเริ่มจากด้านบนนะครับ ก็คือน็อตตัวนี้ แล้วก็น็อตตัวนี้นะครับ นี่คือการแยกส่วนชิ้นงานทีละชิ้นนะครับ ซึ่งเราสามารถแยกหลายชิ้นได้ ด้วยการเลือกชิ้นงานทีละหลายๆอันเลย
ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสอ่อนโยนรู้เรื่องผิวต้องเชื่อโรโฟแมกกลูตาเซรั่มดีจากโปรตัวจริงแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ เลือกทุกชิ้นแล้วก็ทำการเลื่อนดึงลงมา อันนี้ก็เป็นการดึงทีละหลายๆชิ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้ทำการกดไปที่ Auto Space Component ไว้นะครับ สังเกตว่าเมื่อเราเลื่อนลงมาปุ๊บ ชิ้นงานทุกชิ้นเนี่ยก็จะถูกทำการแยกส่วนโดยอัตโนมัติ อย่างนี้นะครับ
เสียพิเศษเหรอ ได้ต้องแพงจริง
จากนั้นผมขอย้อนกลับไปหน่อย ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ขอ Auto Space นะครับ ขอเลื่อนด้วยตัวเองก่อนตรงนี้เรากำหนดระยะได้ด้วยนะ สามารถกำหนดระยะได้นะครับ
เมื่อมนุษย์หัวใจต้องมาเจอกับผีซ่าและเหล่าดาราที่จะมาสร้างความสนุกแบบนี้ เตรียมตัวหาได้เลยในเกม ซ่าสไตร์ทุกวันเสาร์อาทิตย์6โมงเย็นทางช่อง 7 ห้ามพลาด เหมือนมากๆเลย ผีคิดสั้นผู้แล้วจะฆ่าตัวตายเหมือนกัน ปอเต็กตึงขับรถมาคือเห็นพี่เดินอย่างนี้ไว้ต้องคิดว่าพี่ตายแน่ๆเลย
สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คือด้วยโครงสร้างของ ตัวยาวมันทำให้ดูดีขึ้นมาได้ เข้าใจไหมมันดูดีได้ แล้วมันดูเซ็กซี่ไปในตัวเลย อันนี้ชนะเลิศนะ กันเนาะ ไอ้ แม่มา
ก็คงจะเห็นพร้อมต้องกันหมดนะถ้าเป็นผมเนี่ยนะ ผมเห็นตามคณะกรรมการ ก็คือว่ามีการเต้นน้องไอซ์เต้นได้อย่างว่า ดี เรียกว่า กล้าเต้นกล้าแสดงออก กล้าเต้นกล้าแสดงออกแล้วก็คือสรีระร่างกายอะไรเนี่ยมันก็ช่วยได้บ้างนะครับแต่ว่าหัวใจเรา
ตรงนี้ก็ Auto Space นะครับ ตรงนี้สามารถเลือกระยะห่างของการแยกส่วนได้นะครับ ในการ Auto Space ผมก็ปรับไว้หน่อยนึงแล้วกัน แล้วก็ทำการดึงขึ้นไปนะครับ นี่มันจะแยกส่วนให้เราเรียบร้อยเลย โอเค หลังจากที่เราเลือกส่วนเรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปที่คำสั่ง Explode Line Sketch นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการ ใส่สเก็ตของชิ้นงานนะครับ ลงไป เดี๋ยวผมขอแก้ไขนิดนึงนะ โอเคครับ เมื่อกี้ขอเลื่อนไอ้นี่ลงมา ต่อไปก็เลือก ไปทีละเส้นนะครับ ก็จะสังเกตว่า จะมีเส้นปะขึ้นมานะครับ ตามชิ้นงานต่างๆ
ขออนุญาตฟังจากหญิงลีก่อนหญิงลี เป็นยังไงสำหรับการแสดงของน้องไอซ์
สำหรับการแสดงของน้องไอซ์นะคะถือว่ามีสปิริตสูงนะคะเหมือนแบบว่ากล้าเซิร์ฟกล้าเต้น
กล้าเซิร์ฟด้วยท่าจะกล้าเซิร์ฟ
ใช่นะคะซึ่งน้องไม่ใช่ร้องเพลง น้องหล่อแล้วนะคะ ก็แบบว่าเยี่ยม
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ เต้นได้
จริงๆชื่นชอบอยู่แล้วนะเพลงนี้ใช่พอรู้แล้วแบบได้ร้ ดีใจมากนะ
ตรงนี้เนี่ยจะมีคำสั่ง jog line นะครับ jog line ซึ่ง jog line เนี่ย เอาไว้ สำหรับ เวลาที่เส้น บะของเราเนี่ยมันไม่ตรงนะครับ jog line ตัวนี้จะเป็นตัว ปรับให้มันตรงนั่นเอง
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะให้ commentator ของเรานะครับต้องเลือกแล้วกันนะฮะว่าชอบคู่ไหนมากที่สุดนะฮะเริ่มต้นจากพี่ไฮก่อนแล้วกันพี่ไฮครับ
หนูว่าพี่อ้อมก็คงที่มองเหมือนกัน
ฮะ
เป็นคู่ที่กลมกลืนแล้วก็ดูแล้วสนุกสนาน
ครับ
พวกเรามีอารมณ์ร่วมกันด้วย คู่ที่สี่
ขอเลือกคู่ไฮนะฮะ ทุกคนเลยครับโอ้โห จริงเลยจริงเลยพี่มาครับ
อยากให้เพิ่มมากเลย แต่ด้วยความยุติธรรมเนาะก็ต้องเอาตามเนื้อผ้าเนาะอ่ะก็คู่ที่สี่ให้ไป
แต่ถ้าสมมติไม่มีคู่นี้คุณไฮกับหญิงลีจะเลือกใครฮะ
คู่แรกเลย
ขอบคุณสิทธิ์แพ้
อย่างตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีการโค้งอยู่เนี่ย เราสามารถปรับมุมได้นะครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวผมไปทำการ export ให้เสร็จเนี่ย แล้วก็จะขอโชว์งานแบบสำเร็จอีกทีนึงนะ ครับ นี่ก็คือสำเร็จแล้วนะครับกับ ชิ้นงานประกอบนะครับของชิ้นงานถอดประกอบของ โครงล้อหน้านะครับ จากนั้นเราก็เซฟนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ